รถ SUV สุด Hi-Class สุดพรีเมียมสีขาวมุกรอหรูครับ ชมพร้อมกันเลยครับผม โอ้ Top of the Week ครับ วันนี้เนี่ยจะพามาดูรถ SUV 5 ที่นั่งครับ ภายในเบาะสีแดงหล่อหรูทรงสปอร์ตกับ Toyota Corolla Cross ครับ คันนี้เป็นรุ่น 1.8 Hybrid ตัวพรีเมียมครับ ปี 2021.22 รถมือเดียวประวัติศูนย์จากป้ายแดงโครงสร้างเดิมแท้ warranty ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอย่างแน่นอนครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจหรือว่ากำลังตามหารุ่นนี้อยู่ก็ห้ามพลาดคลิปนี้เลยนี่ฮะสำหรับค่าตัวของคันนี้นะครับอยู่ที่ 769,000 บาทครับ เครดิตดีได้ฟรีดาวน์ครับ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 14,000 บาท ตลอดอายุสัญญานะฮะอันนี้คือ rate ที่ไม่ใช้เงินดาวน์สักบาทนะครับผมสำหรับในส่วนของตัว Corolla Cross คันนี้เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับซึ่งประหยัดน้ำมันมากนะครับอัตราการสิ้นเปลืองเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 20 กิโลต่อ 1 ลิตรได้เลยนะครับสีขาวมุกสวยๆครับโฉมหน้าตาแบบนี้นะครับเป็นรถสมัยใหม่ กระจังหน้าจะเป็นสีดำเงานะครับผมส่วนไฟหน้านะครับจะเป็นคู่เดิมจากโรงงานแบบโปรเจคเตอร์นะครับด้านบนเนี่ยจะตกแต่งด้วยไฟ Daytime Running Light LED นะครับและก็เป็นไฟเลี้ยวไปในตัวนะครับภายในตกแต่งโทนสีฟ้านะครับบ่งบอกว่าคันนี้เนี่ยเป็นตัวเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับป้ายทะเบียนได้ป้ายนี้เลยนะครับผมนะเหลี่ยมสันตัวรถเดิมๆคมชัดไฟตัดหมอกมีให้เรียบร้อยนะครับกระจกตาปั๊ม toyota ทุกบานภาษีพรบหมดปีหน้านะครับใช้งานกันต่อยาวๆนะฮะในส่วนของตัวล้อและยางนะครับจะเป็นล้อแม็กปัดหน้าเงา two-tone ขอบ 18 ของเดิมจากโรงงานนะครับได้ดิสเบรก4ล้อระบบเบรก ABS นะครับได้เป็นยางมิชลิน 225/50 R18 นะครับผมนะสวยๆดอกยางแน่นๆลึกๆนะครับปี 2021 ส่วนโครงสร้างซุ้มล้อเดิมแท้ทั้งหมดครับรอยซีลรอยเชื่อมโช้คเดิมติดมากับตัวรถครับ ตัวกระจกมองข้างจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับเป็นกระจกปรับและพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยว LED มือเปิดแบบ Smart Entry สีเดียวกับตัวรถ ฟิล์มคิ้วกันสาดติดมาให้เรียบร้อยนะครับด้านในนะฮะจะได้เป็นสี two-tone ดำตัดกับเบาะหนังสีแดงสวยๆแบบนี้เลยนะมีพรมกระดุม diamond cut ให้เรียบร้อยนะโครงสร้างหลักๆครับน็อตเสาบีไม่มีแกะถอดครับเพจเดิมโรงงานนะผลิตปี 2021 ปลายปีนะครับเลยจดปี 2022 เม็ดอาร์ตกระดูกงูเดิมทุกเม็ดครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจครับเบอร์โทรใต้คลิปทิ้งไว้ให้นะครับอยากเข้ามาดูรถตัวจริงมาทดลองขับกันได้ที่บริษัท thorauto ติดถนนใหญ่สุวินทวงศ์มีนบุรีกรุงเทพเปิดทุกวันครับตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นนะครับคันนี้ก็ยังว่างนะครับยังไม่มีเจ้าเข้าเจ้าของนะฮะ สำหรับด้านหลังเดิมๆฝาท้ายเดิมครับไฟท้ายเป็น Full LED นะครับผมนะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยสามารถทำการคลิกเซ็นเซอร์ได้ด้วยนะครับมีกล้องถอยหลังติดมาให้ฝากระโปรงท้ายเป็นไฟฟ้านะครับสำหรับคันนี้สภาพสวยสมบูรณ์นะครับโครงสร้างเดิมๆนะครับผมรอยซีลนะครับรอยเชื่อมเม็ดอาร์ตเดิมทั้งหมดนะครับด้านบนด้านล่างน็อตฝาท้ายไม่มีแกะถอดด้านซ้ายด้านขวาเดิมทั้งหมดเลย นะฮะส่วนด้านหลังครับห้องเก็บของกว้างๆนะครับบอกเลยว่าถุงก๊อฟกระเป๋าเดินทางใส่ได้หมดนะครับผมนะแล้วก็มีม่านมูรี่ด้านบนให้แบบนี้ด้วยนะครับผมถ้าไม่ชอบก็ถอดออกแบบนี้ได้เลยและก็เบาะด้านหลังเนี่ยสามารถพับได้นะครับพับเป็นแนวราบนะเพิ่มพื้นที่การใช้งานแบบนี้ได้เลย นะครับผมนะก็น่าใช้งานอีกหนึ่งรุ่นนะครับส่วนโครงสร้างด้านล่างนะครับผม นี่นะครับ เครื่องมือแม่แรงนะครับแล้วก็ชุดปั๊มลมยางนะครับอุปกรณ์พื้นฐานติดมากับตัวรถมีให้ครบถ้วนนะรถรุ่นนี้จะไม่มียางอะไหล่แล้วนะครับผมนะส่วนโครงสร้างหลักๆครับสีเดิมเม็ดอาร์ตเดิมครับรอยซีลด้านหลังเดิมไม่มีแกะไม่มีถอดครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะครับหรือว่าหาอยู่รีบทักมาได้เลยนะครับรถสวยมากนะครับแล้วก็เป็นรถที่ได้ความนิยมในมือสองนะเวลานี้เป็นที่ต้องการค่อนข้างสูงเลยนะครับผมนะสำหรับ Toyota Corolla Cross นะครับเดี๋ยวเราไปดูออปชันด้านในกันบ้างดีกว่านะครับผมสำหรับด้านในผมบอกเลยว่ากว้างนะครับกุญแจเนี่ยจะเป็นรีโมท smart keyless แบบนี้นะครับก็จะมี3ปุ่มหลักๆนะครับปลด ล็อกรถปลดล็อกนะครับแล้วก็เปิดฝากระโปรงท้ายสามารถเปิดได้จากรีโมทเลยนะอันนี้เขาใส่ซิลิโคนกันรอยมาให้นะครับบอกเลยว่าด้านในสวยมากนะครับผมนะเดี๋ยวขอสตาร์ทเครื่องยนต์เลย สตาร์ทแล้วนะไม่มีความรู้สึกเลยนะก็จะมีปุ่ม Ready ขึ้นที่ด้านหน้าจอนะครับแบบนี้ซึ่งบอกว่าเอ้ยรถคันนี้สตาร์ทเรียบร้อยนะครับผมนะรถเนี่ยจะมีตอนสั่นแค่ช่วงปั่นพลังงานไฟฟ้าเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ไม่ได้สั่นจนแบบว่าแรงหรือว่าอะไรเกินไปนะครับผมนะภายใน two-tone กระจกเป็นออโต้หมดนะครับแอร์แบ็ก7ใบพวงมาลัยหนัง3ก้าน multifunction นะครับคันนี้มี cruise control ให้นะครับเชื่อมต่อโทรศัพท์นะ speakerphone ได้นะครับคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 109,000 โลนะครับ 109,000 โลไมล์แท้ประวัติศูนย์รถมือเดียวเช็คได้ตรวจสอบได้นะครับส่วนหน้าจอ <coughs> จะเป็น touch screen เดิมโรงงาน นะครับผมนะก็รองรับ Apple CarPlay นะครับผมนะตัวนี้นะครับเชื่อมต่อบลูทูธได้ Apple CarPlay ได้นะครับผมนะ iPod ได้เนี่ย USB ได้นะครับผมสวยมากนะครับแอร์จะเป็นแอร์ออโต้ Dual Zone แยกอุณหภูมิห้องซ้ายขวาได้ นะครับสำหรับ Toyota Corolla Cross เนี่ยจะไม่มีแท่นชาร์จโทรศัพท์มือถือแบบไร้สาย นะครับแล้วก็ตัวเกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้ CVT นะมี EV Mode Drive Mode นะครับกันลื่นไถลมีให้นะครับที่พักแขนเป็นหนังด้านในก็จะมีช่องชาร์จไฟให้1ช่อง นะฮะส่วนพวกคู่มือการใช้งานนะครับอยู่ครบถ้วนนะ นี่คู่มือการใช้งานต่างๆอยู่ครบถ้วนนะครับผมนะ แล้วก็ในส่วนของตัวเบาะนะครับจะเป็นเบาะหนังสีแดงสภาพสวยสมบูรณ์นะครับแต่จะเป็นปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับนะส่วนหลังคาจะเป็นเดิมฝ้าเดิมนะครับสีดำล้วนนะครับตรง ที่บังแดดเนี่ยก็จะมีกระจกนะแล้วก็ไฟมีไฟให้ด้วยนะครับเป็นเปิดปิดแบบออโต้แบบนี้เลย นะครับพี่ๆท่านไหนหาอยู่ทักมาบอกเลยว่ารถสวยรถคุ้มมากประหยัดน้ำมันสุดๆนะครับส่วนด้านหลังนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตเอาเบาะขึ้นก่อน นะครับด้านหลังกว้างมากนะผมจะบอกเลยว่า Toyota Cross เนี่ยด้านหลังกว้างนะครับแล้วก็แอร์ตู้หลังเนี่ยมีให้เรียบร้อยนะด้านล่างก็จะมีช่องชาร์จไฟให้ด้วยแบบนี้นะครับที่เก็บของที่พักแขน นะครับ นี่สูงระดับกำลังดีมีที่วางแก้วให้ด้วยนะครับบอกเลยว่าเป็นรถ Hi-Class อีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับคุ้มค่าประหยัดน้ำมันนะครับและก็ราคาถูกลงนะครับจากป้ายแดงนะป้ายแดงคันนี้อยู่ที่ประมาณ 1,100,000 บาทนะครับสำหรับตัวไฮบริดพรีเมียมนะครับแต่วันนี้ผมขายอยู่ 769,000 บาทนะครับตัวรถเนี่ยต้องบอกว่ายังอยู่ใน warranty ศูนย์นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวแบตเตอรี่หรือการ warranty ของตัวรถนะครับคันนี้ยังอยู่ใน warranty ศูนย์ทั้งหมดนะครับมีปัญหาอะไรวิ่งเข้าศูนย์ toyota ได้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปดู body ด้านหน้าครับ มาดูด้านหน้ากันดีกว่านะครับผมนะนี่นะฮะต้องบอกว่าบล็อกเครื่องยนต์เนี่ยกว้างมากนะครับแล้วก็เครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์4สูบนะครับ 1.8 ลิตร 1,800 ซีซีเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับทำงานควบคู่กับตัวระบบไฮบริดนะครับหรือว่าตัวหม้อแปลงไฟฟ้านั่นเองนะครับตัวนี้ก็มี warranty ศูนย์10 ปีซึ่ง warranty จะหมดปี 2032 นะพี่นะเหลืออีกหลายปีเลยนะอีก 8 ปีที่ใช้งานยาวๆครับ ส่วนในเรื่องของโครงสร้างด้านในเดิมนะครับคานหน้านะครับเดิมเม็ดอาร์ตนะครับสีไม่มีผิดเพี้ยนไม่มีรอยชนไม่มีรอยกระทบไม่มีรอยเคาะนะไฟคู่หน้าเดิมภายในห้องเครื่องแห้งสนิทไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มนะพี่นะระบบเบรก ABS ดิสเบรก4ล้อครับโครงสร้างหลักๆเบ้าโช้คเดิมหัวน็อตเดิมนะฮะฝากระโปรงเดิมโรงงานครับสภาพสวยสมบูรณ์นะตาปั๊ม toyota ชัดเจนนี่ที่ฝากระโปรง นะซ้ายขวาเดิมหมดนะพี่นะใครที่หาอยู่นะครับสำหรับรถ Toyota Corolla Cross นะครับ 1.8 Hybrid Premium ปี 2021.22 นะครับเป็นรถ SUV 5 ที่นั่งนะครับสปอร์ตหล่อหรูนะครับและที่สำคัญประหยัดน้ำมันด้วยนะครับพี่ๆท่านไหนที่สนใจครับเบอร์โทรทิ้งไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะอยากดูรถตัวจริงมาทดลองขับที่บริษัท thorauto ติดถนนใหญ่สุวินทวงศ์มินบุรีกรุงเทพครับเปิดทุกวันตั้งแต่ 9 โมงเช้านะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะผมไอ thorauto ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Just might get a little bit of trouble, K-N-I-F-E, right in your side. You will never see me coming.